ความเป็นอยู่สุดแรงแค้นแรงงานกัมพูชากลับประเทศไปแต่ไม่มีงานทำครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเนื่องจากสื่อของกัมพูชาอย่างเกาะสันติเพียบเดลี่นะฮะหรือว่าเกาะสันติภาพนั่นเองนะครับได้นำเสนอข่าวนะครับบอกว่ายินดีต้อนรับพี่น้องชาวกัมพูชาที่กลับมาจากประเทศไทยนะหลายๆคนนะอาจจะยังไม่มีงานทำแต่ขอให้รู้ว่ากัมพูชาของเรานั้นเตรียมงานไว้แล้วหลายพันอัตราเพื่อพวกคุณส่วนสื่อลูกของเกาะสันติภาพอย่างซิตี้บัสนะครับก็ได้รายงานว่าแรงงานกัมพูชาที่เดินทางกลับจากประเทศไทยจะได้รับโอกาสและได้รับงานมากกว่า เจ็ดพัน คนและได้เงินเดือนสูงกว่าในประเทศไทยด้วยซ้ำแน่เป็นไงฮะบอกว่ากลับบ้านแล้วได้เงินเยอะกว่าเดิมนะฮะแต่ผลปรากฏว่าหลังจากที่สื่อของกัมพูชาได้ออกมาโพสต์ข่าวแบบนี้นะครับกลับกลายเป็นว่ามีชาวกัมพูชาเป็นจำนวนมากครับที่เข้ามาคอมเมนต์และบอกว่างานอยู่ที่ไหนช่วยบอกทีถ้ามีงานช่วยลงเบอร์โทรไว้หน่อยตั้งแต่กลับมายังไม่มีงานทำเลยคือโดยการคาดการณ์เบื้องต้นนะครับคุณผู้ชมครับตั้งแต่มีสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาเนี่ยมีชาวกัมพูชาเดินทางกลับประเทศไปแล้วกว่า สามแสน คนแต่แน่นอนว่าจำนวนงานที่กัมพูชามีเตรียมไว้ให้เนี่ยมันไม่เพียงพอครับเอาเข้าจริงๆบางคนบอกว่าไม่มีงานเตรียมเอาไว้ด้วยซ้ำมีแต่ตัวเลขมีแต่การประกาศแต่ไม่สามารถเข้าทำงานได้เพราะถ้าใครจะเข้าทำงานในบริษัทที่อยู่ในกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นโรงงานต่างๆร้านค้าต่างๆจะต้องจ่ายเงินให้กับเอเจนซี่ก่อนถึงจะเข้าไปทำงานได้ก็เรียกเป็นว่าทุกซ้อนทุกทุกในทุกอีกทีของคนกัมพูชานะครับที่มีงานมีการทำอยู่ในประเทศไทยดีๆแต่ก็ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวที่เจ้าตัวนั้นจะต้องเดินทางกลับประเทศนะครับเพราะเกรงกลัวความไม่สงบบ้างเกรงกลัวจะโดนคนไทยทำร้ายบ้างซึ่งเอาเข้าจริงๆนะครับคนไทยส่วนใหญ่ไม่ได้รู้สึกแอนตี้หรือรู้สึกลบกับชาวกัมพูชาเหล่านี้แหละครับแต่ว่าพวกเขาเองก็รู้สึกหวาดหวั่นนะครับเพราะว่าไอ้ข่าวที่คนไทยไปทำร้ายชาวกัมพูชาเนี่ยมันเข้าสู่ระบบออนไลน์แล้วเรียบร้อยครับและแม้ว่าการกระทำเหล่านี้จะเป็นการกระทำส่วนน้อยของคนไทยส่วนน้อยแต่สิ่งที่เข้าสู่ระบบออนไลน์แล้วไม่สามารถแก้ไขได้นะครับข้อมูลถูกบันทึกเอาไว้แล้วชาวกัมพูชาก็แคปไปประจานทั่วโลกเลยทีเดียวส่วนชาวกัมพูชาส่วนหนึ่งนะครับที่กลับเข้าไปอยู่ในกัมพูชาแล้วเนี่ยก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับว่าการที่เจ้าตัวเลือกกลับมาทำงานในกัมพูชานั้นน่าจะเป็นความคิดที่ผิดเอาเสียมากๆไม่น่าตัดสินใจกลับมาที่กัมพูชาเลยเพราะมาแล้วไม่มีงานทำซ้ำร้ายในปีหน้าคนเหล่านี้จะถูกเกณฑ์เข้าไปเป็นทหารอีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นแผนล่อคนกลับประเทศที่สุดแสนจะเข้าทางจริงๆนะฮะสำหรับฮุนเซนและฮุนมาเน็ตซึ่งกัมพูชานั้นประกาศชัดเจนแล้วนะครับว่าในปีหน้า สองพั ห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งกัมพูชาจะเป็นปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะฮะคือพศที่ไทยเราใช้กับกัมพูชาใช้เนี่ยมันจะเหลื่อมกันอยู่ปีหนึ่งนะฮะซึ่งกัมพูชานั้นจะไวกว่าไทยหนึ่งปีซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาเนี่ยจะมีกฎหมายบังคับเกณฑ์ทหารออกมาให้ประชาชนต้องไปเป็นทหารนะครับการเป็นทหารของกัมพูชากับการเป็นทหารของไทยเนี่ยมันแตกต่างกันมากนะครับเงินเดือนของทหารกัมพูชานั้นต่ำเตี้ยเรี่ยดินมากๆส่วนทหารบ้านทหารป่าไม่ต้องพูดถึงครับพวกนั้นไม่มีเงินเดือนครับสิ่งที่รัฐบาลตอบแทนให้กับคนเหล่านี้ที่ออกไปรบในแนวหน้าก็คือมีบ้านมีที่ดินเอาไว้ให้สำหรับครอบครัวของทหารแต่ดูเหมือนว่าทหารกัมพูชาในรอบที่ผ่านมาจะตายกันเยอะครับตายเยอะจนรัฐบาลกัมพูชานั้น support ตอบแทนกลับคืนไม่ไหวนะครับถ้าจะให้ที่กับคนหนึ่งคนหนึ่งไร่กับเงินอีกหนึ่งแสนต่อจำนวนทหารที่เสียชีวิตหนึ่งนายเนี่ยกัมพูชาน่าจะมีเงินไม่พอมีที่ไม่พอให้กับคนเหล่านี้แล้วนะฮะและชาวกัมพูชาอีกเป็นจำนวนมากครับยังคงตามหาญาติซึ่งเป็นทหารของพวกเขาอยู่บางคนบอกว่าชาวกัมพูชาเหล่านี้เลือกหนีทหารและไม่ยอมกลับมารายงานตัวที่หน่วยของตัวเองเพราะกลัวว่าจะต้องไปรบอีกบางคนบอกว่าที่ทหารเหล่านี้ไม่ยอมมารายงานตัวและให้ญาติออกมาประกาศตามหาเจ้าตัวนั้นก็เพราะว่าไม่อยากกลับไปเป็นทหารอีกครั้งนะฮะมันเป็นแผนที่แยบยลของคนที่ไม่รักชาติอันนี้คือคำพูดของชาวกัมพูชานะครับแต่เอาเข้าจริงๆครับอย่างที่เราทราบกันแล้วครับว่าทหารเสียชีวิตที่ชายแดนเยอะมากๆและทหารของกัมพูชาเองศพของพวกเขาเหล่านั้นก็ไม่ได้รับการเก็บกู้ไปแต่อย่างใดยังคงเน่าเหม็นอยู่ที่ชายแดนเป็นเหยื่อนกเหยื่อกาเหยื่ออีแร้งเหยื่อหนูนาเหยื่อหมาในแบบที่เรียกได้ว่าสัตว์เหล่านี้แท้กินไม่หวาดไม่ไหวนะครับไม่ทันจนถึงกับเน่าอืดเต็มชายแดนเลยแหละครับธรรมชาติจัดการไม่ทันเลยนะฮะตัดกลับมาที่ประเด็นเรื่องของแรงงานครับคุณผู้ชมครับแรงงานกัมพูชาจำนวนมากเนี่ยก็ยังคงเดือดร้อนนะครับที่กลับไปอยู่ในประเทศของตัวเองด้วยคำโกหกของฮุนเซนว่าจะมีงานให้ทำมีเงินเดือนสูงกว่าในฝั่งไทยแต่เอาเข้าจริงๆแล้วแรงงานกัมพูชาเหล่านี้ไม่มีงานทำครับหลังจากที่สื่อของกัมพูชาบอกว่ายินดีต้อนรับพี่น้องแรงงานที่กลับมาจากเมืองไทยเราจะมีงานให้คุณทำและมีเงินเดือนมากกว่าที่ทำงานในประเทศไทยด้วยซ้ำโดยที่จังหวัดกำปงจามมีตำแหน่งงานกว่า สองหมื่น ตำแหน่งรอทุกท่านที่กลับมาจากประเทศไทยโดยแรงงานในจังหวัดกำปงจามเนี่ยเมื่อเข้าไปถึงจะมีสำนักงานอันใหญ่โตไว้รอต้อนรับทุกท่านโดยท่านอูนจันดาจะรอรับประชาชนทุกคนที่กลับมาจากประเทศไทยสามารถติดต่อกรมแรงงานและฝึกฝีมือแรงงานของเราได้ซึ่งปัจจุบันนี้โรงงานและผู้ประกอบการกว่า หนึ่ง มื่นแปดพัน แห่งรอรับทุกท่านอยู่เอาจริงๆจังหวัดกำปงจามเนี่ยนะฮะเพิ่งมีข่าวปลดพนักงานทั้งโรงงานไปเมื่อเร็วๆนี้นะฮะและคนงานที่เป็นคนงานสูงอายุนี่ก็โอดโอยแล้วครับเพราะว่าแก่แล้วไม่รู้จะไปหางานที่ไหนทำซึ่งเป็นโรงงานผลิตรองเท้าแบรนด์จีนนะฮะปลดคนเป็นหมื่นหรือว่าเขาจะปลดรอรับคนที่กลับไปจากเมืองไทยอันนี้แอดไม่ทราบนะฮะส่วนนายซันเมคาครับซึ่งเป็นโฆษกกระทรวงแรงงานของกัมพูชาก็ได้ออกมาบอกเช่นกันว่าถ้าหากแรงงานคนไหนยังไม่มีงานทำให้โทรติดต่อมาเลยที่เนี่ยเปิดรับแรงงานมากมายใครที่ยังไม่มีงานทำมาฝึกแรงงานรอได้เมื่อไหร่ที่มีงานก็จะถูกส่งไปทำทันทีไม่ว่าจะเป็นในพนมเปญสวายเรียงกำปงสปือตาแก้วและที่ศรีหนุวิวด้วยก็ไม่รู้ว่างานที่ทำนี่มันจะเกี่ยวกับคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่านะฮะทีนี้เราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันดีกว่านะครับว่าเขาจะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้างนะฮะชาวกัมพูชาที่เข้ามาคอมเมนต์ในเพจของเกาะสันติภาพเนี่ยพวกเขาจะมีความรู้สึกว่าอย่างไรกันบ้างโดยคอมเมนต์แรกนะครับเขาบอกว่าเขาโกหกน้องชายฉันน้องชายฉันห้าคนกลับไปที่ประเทศกัมพูชาแต่ไม่มีงานทำโรงงานแต่ละโรงงานน่ะบอกว่าถ้าจะเข้าต้องเสียตังค์ด้วยทำเป็นเทสแล้วก็บอกว่าคนพวกนี้ไม่ผ่านงานแถมยังยึดเงินของเขาไปอีกด้วยหลังจากนั้นก็มีอีกคนหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าใช่งานพวกนี้ขี้โกงหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับเช่นกันนะฮะโดยบอกว่าฉันไปที่ตาแก้วมาพวกเขาบอกว่าฉันน่ะมีพลังงานไม่พอที่จะทำงานให้กับพวกเขาโรงงานของพวกเขาที่ทำอยู่เนี่ยรับคนไม่ถึงสิบคนด้วยซ้ำไอ้ที่เหลือเป็นตัวเลขเนี่ยก็สร้างภาพเท่านั้นเองหลังจากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ก็ตอบกลับนะครับโดยบอกว่าใช่แล้วพี่ชายบางคนบอกฉันว่าให้กลับมาใหม่ตอนปีหน้านะและแบบนี้เราจะอยู่ได้ยังไงเราต้องกินต้องใช้ทุกวันวิญญาณฉันจะออกจากร่างแล้วหลังจากนั้นคนที่มาตอบกลับก็บอกอีกทีนะครับโดยบอกว่าคุณยังโชคดีที่เขาบอกว่าอีกหนึ่งปีค่อยมาฉันเนี่ยเขาบอกว่าอีกสองปีค่อยมา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฝากถึงทุกคนที่กำลังหางานทำนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่สำคัญก็คือเงินเดือนน่ะมันจะไม่พอใช้ด้วยถ้าเป็นไปได้นะคนงานเขมรที่อายุเกินสี่สิบปีไปแล้วนะและเป็นกำลังหลักของครอบครัวเนี่ยอย่าออกจากงานที่ทำอยู่คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าทำงานทำไมต้องทำงานว่าไม่ทำงานได้ไหมเราเปลี่ยนมาเป็นเพาะปลูกได้ไหมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าแม่งเอ้ยหาเหาใส่หัวแท้ๆไม่น่าออกจากงานเก่าเลยกู คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสถานที่ทำงานก็ไม่ดีระบบการทำงานก็ไม่ดีที่สำคัญมีแต่พวกขี้โกงคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเฮ้อเหนื่อยใจจริงๆเขมรโกหกเขมรอีกแล้ว คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันกลับมาในประเทศตั้งนานแล้วแต่ฉันยังหางานทำไม่ได้เลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนกัมพูชาของเราจะตกงานเยอะขนาดนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าอย่ามาโม้มากเลยฉันเห็นมาเยอะแล้วไอ้บอกว่ามีงานทำเนี่ยสุดท้ายไปแล้วก็ไม่มีงานคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าอะไรวะงานในประเทศของเรามีเยอะแยะทำไมประชาชนถึงบอกว่าไม่มีงานทำกันเยอะขนาดนี้เนี่ยรัฐบาลก็บอกอยู่ไงว่ามีงานทำมีงานทำหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าไอ้งานนะมันก็พอมีแหละแต่งานที่มีน่ะมันได้เงินเดือนน้อยมากเงินเดือนที่ได้น่ะก็ไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายที่มีมากจนเกินไป อีกคนหนึ่งที่มาตอบกลับนะฮะบอกว่าเดือนหนึ่งทำได้สามร้อยถึงหกร้อยดอลลาร์คุณคิดว่าคนที่ต้องไปเช่าบ้านอยู่ในตาแก้วเนี่ยเงินมันจะพอใช้ไหมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประเทศของเราเนี่ยผิดพลาดบ่อยมากเลยเรื่องเกี่ยวกับประเด็นแรงงานมันจะมีสักครั้งไหมที่มันจะถูกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไอ้งานเยอะมันก็เยอะจริงแหละแต่เงินเดือนที่ได้น่ะมันน้อยมากจนไม่พอใช้เลยล่ะอีกคนหนึ่งที่มาตอบกลับนะครับบอกว่าหางานไม่กี่วันในรอบเดือนที่ผ่านมามีคนให้เงินเดือนฉันตั้งหกหมื่นต่อเดือนเลยนะฉันจะกินอะไรดีนะฉันจะกินอะไรดีนะเงินเดือนตั้งหกหมื่นความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขาบอกว่าช่วยหน่อยเถอะพ่อแม่พี่น้องช่วยหาข้าวหาน้ำมาจุนเจือคนที่กลับมาจากประเทศไทยด้วยแล้วก็ช่วยหางานให้ทำด้วยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันมาจากประเทศไทยตอนนี้กำลังมองหางานในกัมพูชาอยู่แต่ไม่มีงานไหนที่รับฉันเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าใช่ฉันก็เป็นคนหนึ่งที่กำลังหางานทำแต่ก็ไม่มีงานทำคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันกำลังหางานทำอยู่อีกคนหนึ่งก็ตอบเช่นกันนะฮะบอกว่าฉันก็กำลังหางานทำอยู่ถ้ามีช่วยลงเบอร์ไว้ด้วยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าบางอย่างก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจมากๆตอนนี้ฉันเพิ่งกลับมาจากประเทศไทยและกำลังหางานทำอยู่ที่สำคัญฉันไม่มีที่อยู่ด้วยอ้าวกลับไปประเทศตัวเองแต่ไม่มีที่อยู่นะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าฉันก็กำลังหางานทำเช่นกันตอนนี้ฉันอยู่ในจังหวัดเสียมเรียบคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันอยากทำงานจริงๆงานอะไรก็ได้เพราะตอนนี้ฉันไม่มีเงินแล้วความคิดเห็นต่อไปเป็นชาวไทยของเรานะฮะบอกว่าโอ้เหนื่อยใจจริงๆเลยประเทศนี้มันโกหกกันได้ทุกวันคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามีคนบอกฉันว่ากลับมาที่ประเทศแล้วจะได้เงินเดือน แปดหมื่น ฉันอยากรู้ว่าเมื่อไรมันจะได้เงินเดือน แปดหมื่น จริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันกลับมาจากประเทศไทยนานแล้วและฉันยังไม่มีงานทำเลยตัวฉันเองนะอยากทำงานมากๆเลยนะ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันกลับมาจากประเทศไทยเกือบจะได้หนึ่งเดือนแล้วแต่ฉันก็ยังไม่มีงานทำเงินที่ฉันหามาได้ก็กำลังจะหมดคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพอเถอะเลิกพูดสักทีโกหกคนในประเทศโกหกร้อยครั้งพันครั้งแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเลิกโกหกสักทีไอ้พวกขี้โกงความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่าฉันเชื่อคำพูดของผู้นำมาโดยตลอดแต่ฉันกลับมาอยู่ที่เสียมเรียบตอนนี้ไม่มีงานทำคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าจะพาฉันไปบุกน้ำลุยไฟที่ไหนก็ได้แต่ช่วยทำให้เขมรของเราอยู่ดีกินดีได้ไหมเนี่ยฉันกลับมาบ้านเกือบเดือนแล้วแต่ไม่มีอะไรเลยฉันบอกคนอยู่ที่เมืองไทยนะไม่ต้องกลับมาเพราะถ้ากลับมาแล้วรับรองนายจ้างที่ไทยไม่รับคุณกลับไปอีกแน่คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันก็อยากมีงานทำเหมือนกันนะพี่ชายแต่ตอนเนี้ยไม่รู้จะทำอะไร คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าใครก็ได้ช่วยหน่อยเถอะคนเขมรด้วยกันโปรดช่วยคนเขมรด้วยกันหน่อยเถอะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามีหลายบริษัทรับสมัครงานหลายคนก็เลยกลับจากประเทศไทยไปแต่พอโทรไปแล้วเขาก็บอกว่าไม่มีงานทำอ้าวแล้วที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศเราพูดเสมอมาล่ะมันคืออะไร คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าของานทำหน่อยทุกคนฉันเพิ่งกลับมาจากประเทศไทยฉันไม่มีงานเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันกลับมาจากประเทศไทยเกือบเดือนนึงแล้วหนึ่งเดือนไม่มีทั้งงานและไม่มีทั้งเงินคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันอยากรู้จริงๆฉันเห็นหลายคนมาคอมเมนต์แล้วถ้าเขาบอกว่าเขาไม่มีเงินแล้วพวกเขาอยู่กันได้ยังไงคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันสามารถทำงานได้นะแต่ตอนนี้ฉันท้องอยู่ฉันไม่รู้ว่าจะมีงานให้ทำหรือเปล่าคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามีคนเขมรที่กลับมาจากเมืองไทยแล้วไม่มีงานทำกันเยอะขนาดนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกเราก็คงจะเป็นน้ำตาลที่อยู่ที่ก้นแก้วคนเท่าไหร่ก็ไม่ลอยขึ้นไปข้างบนการทำตามที่ผู้นำของเราบอกให้กลับมาในกัมพูชาเนี่ยสงสัยจะเป็นความคิดที่ผิดคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าทุกคนที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์นะฟังหูไว้หูนะคนพวกนี้ไม่รู้ใช่คนจริงๆหรือเปล่า อ้าวหาว่าเพื่อนร่วมชาติเป็น ไอ โอ ซะแล้วนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าได้โปรดเถอะหยุดโกหกฉันสักทีฉันกลับมาที่ประเทศตั้งนานแล้วตอนเนี้ยฉันจะไม่มีเงินใช้อยู่แล้วคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถ้ามีงานทำช่วยทิ้งเบอร์ไว้หน่อยตอนเนี้ยฉันไม่มีเงินเลยปากของฉันก็จะไม่มีอะไรกินอยู่แล้วแอดพยายามเข้าไปดูโปรไฟล์ของชาวกัมพูชาแต่ละคนนะครับที่เขาเคยทำงานอยู่ในประเทศไทยของเรานะฮะแล้วก็กลับไปประเทศตัวเองตามคำเชิญคำเรียกร้องของฮุนเซนและฮุนมาเน็ตนะครับความเป็นอยู่ของพวกเขาในประเทศไทยค่อนข้างดีนะฮะแต่พอกลับไปประเทศก็อย่างที่ได้ฟังคอมเมนต์ไปครับคุณผู้ชมครับไม่มีงานทำไม่มีเงินโดนฮุนเซนหลอกไปตอนนี้จะกลับมาที่เมืองไทยก็มาไม่ได้แล้วนะครับถ้าจะมาก็ต้องลักลอบเข้ามาซึ่งการลักลอบเข้ามาในช่วงนี้เรียกได้ว่าลำบาก มากๆนะฮะกองกำลังของทัพภาคที่หนึ่งนี่เรียกได้ว่าแทบจะจับได้รายวันกันเลยทีเดียวนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นความอเนจอนาถของชาวกัมพูชาที่โดนฮุนเซนหลอกให้กลับเข้าไปในประเทศตัวเองคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ